นะครับพูดถึงว่าถ้าเราไม่ตัดแกนโดนหนุนนะครับ แต่ถ้าเราตัดแกน ถามว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้าเราตัดแกนนะครับ และเราอัดเราเซตสปริงให้เท่ากันนะ สวัสดีครับพบกับผมช่างนกกับรายการช่างมือใหม่ครับ นะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาอธิบายนะครับ หลักการทำงานนะครับ ของโช้คหน้านะครับ นะครับ เมื่อเราเข้าใจการทำงานของโช้คหน้าแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าใจเราสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปโหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะโหลดมากโหลดน้อยนะครับ เมื่อท่านเข้าใจคุณสมบัติในการทำงานของโช้คหน้าตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อ ท่านก็สามารถนำไป modify ให้ได้นะครับ ด้วยตัวท่านเอง นะครับ ที่ผมถืออยู่ครับ นี่ในมือเป็นแกนโช้คนะครับ เป็นแกนแกนโช้คหน้าของเวฟนะครับ เดิมๆเลยครับ เดิมๆนะครับ ไม่ได้ตัดทีนะครับเนี่ยเป็นปลอกโช้คหน้านะครับ นะครับ ส่วนนี้เป็นแผงคอนะครับ ที่ได้ทำการตัดไปแล้วนะครับ นะครับนี่เป็นอันนี้ผมเอาแผงคอ อื่นมาให้ดูตัวอย่างครับ ยังไม่ได้ตัดทีนะฮะ นะครับโช้ค นะครับ การทำงานของโช้คก็คือนะครับ ระยะยุบที่เราเห็นนะครับ ที่โช้คให้ตัวนะครับ นะครับ นี่เป็นลูกสูบ นะครับ
ครับนี่คือแกนลูกสูบกระบอกโช้คหน้านะครับ มันทำหน้าที่ขึ้นลงนะครับอ่ามันคือเขาเรียกว่าแกนลูกสูบกระบอกโช้คหน้านะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับ
นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะลักษณะนี้นะครับ นะครับนี่สปริง ครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่สปริงนะครับเวลาใส่เข้าไปนะ ด้านถี่นะครับจะอยู่ล่างนะด้านห่างจะเป็นด้านแข็งนะจะอยู่บนนะ นะครับ นี่เป็นปลอกนะครับ นี่เป็นแกน การทำงานของโช้คนะครับ เวลารถให้ตัวนะ การทำงานเลยก็คืออยู่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือระยะการให้ตัวเลยนะ ระยะการให้ตัว ของโช้คนะครับ ก็คือตรงนี้นะ นะครับ ที่โช้คเวลาเรา แกนยึดเกาะกับแผงคอนะตรงนี้จะปลอกโช้คจะทำงานให้ตัวนะ ครับ ปลอกโช้คที่ขึ้นลงควบคุมปลอกโช้คขึ้นลงก็คือนะครับ เป็นลูกสูบแกนกระบอกตรงนี้เลยนะ นะครับ เวลาโหลดมากเกินไปที่เราพบอยู่สองปัญหานะครับ ก็คืออาการยันนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าการยันนะครับมีอยู่สองจุดคือยันบนกับยันล่างนะ ยันบนก็คือนะครับ ยันบนก็คือยันแผงคอนะ ยันบนก็คือยันแผงคอนะเวลาเราโหลดมากๆนะ นะปลอกโช้คนะ นะครับ ก็จะมายันกับแผงคออย่างนี้นะ นี่คือยันบนนะครับ ส่วนยันส่วนยันล่างก็คือนะ ยันล่างก็คือ ตรงนี้ยันล่างก็คือ แกนนะครับ แกนของโชคหน้ายันกับกระบอกโชคครับ นะครับระยะยุบนะครับ ยันกับกระบอกโชคนะ ตรงนี้นะ อ่าที่เราพบหลักๆเลยครับ อาการยันยันล่างตรงนี้นะครับอ่าที่มีได้ที่เกิดขึ้นส่วนมากก็คือ อาการตัดสปริงครับตัดสปริงไม่สมดุลตัดสปริงตัวไหนไม่สมดุลกันกับนะครับระยะ การให้ตัว ของแกนนะครับ บางทีบางคน นะครับไม่ต้องการ เจาะกรอบนะครับไม่ต้องการตัดแกนนะครับ ก็เลยตัดสปริงนะ เมื่อตัดสปริงนะฮะ เมื่อตัดสปริง ลูกสูบแกนกระบอกนะครับ ก็มีระยะที่ให้ตัวน้อยนะ ครับเมื่อมีระยะที่ให้เมื่อมีระยะ นะครับที่ให้ตัวน้อยนะครับ ที่หลังนะครับเราขี่หนักๆมันก็ยันล่างครับ ปลอกโชคกับแกนชนกันนะ ครับนี่คืออาการยันล่างนะครับคือสปริงในกระบอกอ่าไม่ไม่สมดุลกันครับอาการอย่างนี้นะถ้าเรา ถ้าบางคน ต้องการโหลดนะครับถ้าบางคนอ่าคือเน้นใช้งานอ่าไม่ใช้ความเร็วสูงเนี่ย อ่าผมแนะนำให้นะครับ ถ้าบางท่านไม่ต้องการตัดแผงคอบางท่านไม่ต้องการ ไม่ต้องการอ่าตัดแกนนะ หนุนสปริงครับ หาสปริงในลักษณะนี้นะครับให้แข็งกว่านี้นะให้แข็งกว่าเดิมสองเท่านะครับสปริงในลักษณะนี้นะ นะครับถ้าท่านต้องการโหลดนิ้วครึ่งสองนิ้วนะครับก็คือ ให้สปริงเจือเล็บสปริงยาวครับใส่สปริงรองเข้าไปในนี้ รองให้ยาวเลยนะ ต้องต้องการโหลดเท่าไหนก็คือใส่สปริงให้ยาวไปเลยครับ ใส่เผื่อเผื่อไว้นะ เมื่อสปริงยาวใส่สปริงข้างในยาวแกนระยะระยะการระยะ อ่าลูกสูบแกนกระบอกก็จะโผล่ออกมาน้อยนะ นะครับรถก็จะต่ำลงกระบอกโช้คก็จะต่ำลงนะ แต่ว่าช่วงนี้นะการให้ตัวช่วงนี้จะเหลือน้อยนะครับ เราหลังจากเราตัดสปริงเราหนุนแล้วเราตัดสปริงไปแล้วใช่ไหมตัดสปริงให้เสมอกันกับแกนนะ อัดน้ำมันให้เยอะอัดน้ำมันให้เยอะหรือหรือหาน้ำมันที่เป็นเบอร์สูงสูงครับนะครับเบอร์ความหนืดสูงสูงนะครับช่วยให้มันหนึบนะ บางท่านอาจจะ หาหนุนสปริง ได้ครับ ดีครับ ในกรณีที่ว่ารถของท่านอาจจะไม่ใช่ความเร็วสูง นะครับเพราะว่า โหลดในลักษณะนี้ ข้อควรระวังก็คือต้องมาดูอีกทีนึงครับว่า มันจะยันบนหรือเปล่านะ มันจะยันบนหรือเปล่านะ ยันบนก็คือยันมันจะยันแผงคอหรือเปล่าเนี่ย การทำงานของโช้คก็คือนี่ครับลูกสูบแกนโช้คนะ นี่คือระยะการให้ตัว นะครับ ยันล่างก็คือยันปลอกยันกับแกนยันบนก็คือยันบนก็คือปลอกยันกับแผงคอนะ ครับส่วนในกรณีนะครับบางท่าน ไม่ต้องการตัดแกน นะครับ แต่ว่าหนุนหนุนสปริงขึ้นไปแล้วนะ นะครับก็คือโหลดเหมือนกันครับแต่คราวนี้คราวนี้อัดน้ำมันยังไงครับ บางทีรถใช้ความเร็วสูง นะครับเวลา รถให้ตัวหนักๆครับ แกน กระบอกโช้คก็มายันกับแผงคออยู่ดีนะ นะครับก็เลยมีความจำเป็นนะครับ ถ้ารถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ ตัดแผงคอ ครับ ระยะระยะว่างระยะห่างระยะการให้ตัว นะครับ มีมากกว่าเดิมนะครับการที่ตัดตัดล่างแล้วหนุนแล้วตัดแกนแล้ว ไม่ยันล่างแล้วนะครับคือรถต่ำแล้วคราวนี้แกนขึ้นมาแกนขึ้นมาสูงครับ ขึ้นมาชิดกับแผงคอครับมีความจำเป็นนะครับก็เลยต้องตัดแผงคอนะ แผงคอเดิมๆนะแผงคอเดิมๆนะครับที่ไม่ตัดก็ อยู่ประมาณห้าเซนสองนะห้าเซนสองนะเมื่อเมื่อตัดแผงคอ ระยะอ่า จะเพิ่มระยะการให้ตัวมา ก็เหลือประมาณสองเซนนะเหลือประมาณสองเซนก็ออกไป สามเซนนะครับ นะครับ ตัดตัดแผงคอนะครับพูดถึงว่าถ้าเราไม่ตัดแกนโดนหนุนนะครับแต่ถ้าเราตัดแกน ถามว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้าเราตัดแกนนะครับและเราอัดเราเซตสปริงให้เท่ากันนะ คือตัดแกนระยะ การให้ตัว ของโช้คมันจะมากกว่านะ อาการยันล่างคือไม่มีแน่นอนครับนะครับอาการยันล่างคือ ไม่ มันระยะระยะระยะการให้ตัวมากครับ แต่ถ้าหนุนสปริงก็เหลือครึ่งประมาณนี้ต่ออัดน้ำมันยิกกันนะครับอัดน้ำมันยิกกันอัดน้ำมันยิกไปนะให้แข็งนะแต่ถ้าตัดแกน เราก็อัดน้ำมันยิกไปนะครับการให้ตัว มันก็หนึบนะครับระยะห่างระยะการให้ตัวมีมากนะ นะครับแล้วก็ นะครับเราก็ตัดแผงคอครับ คราวนี้การให้ตัวก็มีมาก เราก็ตัดแผงคอ คือ ยันล่างคือไม่ยันอยู่แล้วเราตัดแกนในระยะระยะห่างระยะการให้ตัวคือมีมากนะ ส่วนส่วนเมื่อเราตัดเราตัดแผงคอมาแล้วนะ ยันยันบนก็ไม่ยันนะครับ การขับขี่คืออัดน้ำมันที่คือขี่สบายเลยครับ นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าน้ำหนักน้ำหนักเยอะ น้ำหนักมาก นะครับอ่า กลัวจะยันกลัวว่าจะยันนะครับนะครับนี่ผมผมอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะครับว่า ต้องการแบบไหนนะครับ บางคนไม่ต้องการตัดนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เซต ลองหนุนสปริงขึ้นมาให้สูงหนุนลูกสูบกระบอกเบรกขึ้นมาให้สูงนะครับหาสปริงที่แข็งนะอัดน้ำมันยิกไปนะ นะครับ เมื่ออัดน้ำมันยิกเมื่อหนึบนะครับ อาจจะไม่ยันก็ได้นะครับ แต่บางคนกลัวบางท่านกลัวนะครับ อ่าเมื่อใช้ความเร็วสูงนะ ระยะที่มันลง ถ้าใช้ความเร็วสูงระยะที่มันลง ไปยันนะ การควบคุมนะครับอาจจะเสียหลักง่ายนะ นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตัด ถ้าไม่ตัดเรา ก็ควรหาระยะ นะครับ กับการกับน้ำหนักที่ขี่ให้ดีนะ ไล่อัดน้ำมัน นะครับ ให้พอดีให้หนึบพอดีนะครับ อย่าอย่าให้มันเกิดอาการอย่าอย่าให้มันยันล่างอย่าให้มันยันแผงคอนะนะครับ แก้ปัญหาสองจุดนี้นะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ได้แบบว่าสบายนะ ใช้ความเร็วสูงนะครับ ก็สามารถควบคุมรถได้แบบสบาย ครับผมมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจก็พยายามดูหลายๆครั้งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ในการทำคลิปลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับนะครับ การเป็นช่างนะครับวิธีเป็นช่างนะครับ การ modify การดัดแปลงนะครับ ไม่มีคำว่าผิดนะครับนะครับ ลองหาลองทำลองศึกษาลองพัฒนาดูนะครับ ไม่มีคำว่าผิด ลองดูครับไม่ต้องกลัวครับนะครับ ลองพัฒนาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับรับชมคลิปผมนะครับ ขอให้คลิปผมมีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ